รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ชีวิตติดสมาร์ทด้วย MEA Smart Life
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ที่นี่เนี่ยเราคุยแรกเริ่มแล้วเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของผลตอบรับเรื่องเงินกลับมาเราเน้นในเรื่องของสุขภาพที่ดีของชุมชนมากกว่าชุมชนได้กินผักที่ปลอดสารพิษของเราการันตีว่าเป็นผักปลอดสารพิษ 100% น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 มาใช้นะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเราจะไม่ขยายพื้นที่แต่เราจะเน้นเรื่องของการสร้างเครือข่ายเราจะให้เขาปลูกแต่ว่าคุณต้องเป็นอินทรีย์เหมือนเราเนาะบางคนก็บอกให้ปลูกแล้วไปขายที่ไหนล่ะไม่เป็นไรคุณปลูกพอสุกโทรมาเลยผมก็จะบอกเครือข่ายที่ทำเรื่องของข้าวต้มมัดบ้านหนูนะเขามีอยู่2เครือคุณไปเอาได้เลยไม่ต้องผ่านผมผมไม่บวกกำไรเพราะว่าผมไม่ต้องการกำไรผมต้องการช่วยเหลือสังคมมากกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ รายการที่ติดตาม Mega Trend เทรนด์ของโลกนะคะ ที่มุ่งเน้นไปสู่ความยั่งยืน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ เรานำเสนอเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ทางททบ 5 เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.กับดิฉันกิติภาไลลาอิทรผลดำเนินรายการค่ะ เริ่มต้นเปิดรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตาม
ภารกิจการเดินทางศึกษาดูงานของนักศึกษาวปอรุ่นที่ 67 สาย 1 ภาคเหนือ และศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาการข้ามแดนผิดกฎหมาย และปัญหาจีนเทารวมไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
จุดตรวจการวังแก้วแม่สอดจังหวัดตากหรือเรียกว่าจุดตรวจไชน่าวิวเป็นพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาที่เห็นตัวเมืองชเวงโกโกในฝั่งประเทศเมียนมาอย่างชัดเจนจุดนี้มีการสร้างเมืองตึกรามบ้านช่องอาคารคอมเพล็กซ์ในพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ที่มีกลุ่มทุนจีนทำสัญญากับชเวโกโกสัญญาเช่า 50 ปีกับกองกำลัง BGF ของพันเอกหม่องชิตตูและสามารถต่อสัญญาได้อีกในการสร้างเป็นเมืองใหม่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันโดยมีการแบ่งโซนทั้งโรงพยาบาลที่อยู่อาศัยและกำลังสร้างคาสิโนและมีแผนสร้างสนามกอล์ฟ ใช้เวลาราว 6 ปีเมืองนี้เติบโตอย่างรวดเร็วจากทุนจีนที่หวังสร้างอาณาจักรในการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยโดยมีคาสิโนเป็นจุดดึงดูดแต่จีนและ BGF ไม่สามารถควบคุมและดูแลให้ทั่วถึงจนทำให้มีการใช้เมืองที่เป็นที่ตั้งของกลุ่มสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำให้ขบวนการหลอกลวงออนไลน์ทำให้ทุกคนโดยเฉพาะคนไทยสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ชเวโกโกกลายเป็นศูนย์รวมอาชญากรรมข้ามชาติแหล่งบ่มเพาะภัยความมั่นคงของกลุ่มจีนเทาที่หลอกลวงคนทุกอาชีพให้มาร่วมงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนจนสร้างความเสียหายแก่ประเทศไทยมาโดยตลอดจนในที่สุดรัฐบาลไทยได้เจรจาความร่วมมือ3ฝ่ายกับทั้งเมียนมาจีนและประเทศไทยเพื่อการแก้ปัญหานี้เพราะประชาชนคนจีนก็ได้รับผลกระทบจากการถูกหลอกลวงมาเช่นกันรัฐบาลจีนจึงให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ได้เดินทางไปเยือนจีนและหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินหน้าหาความร่วมมือต่อไปนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนรัฐบาลจึงให้ฝ่ายความมั่นคงได้เร่งแก้ปัญหาโดยตัดปัจจัยที่จะนำไปอำนวยความสะดวกให้แก่ชเวโกโกเช่นตัดไฟตัดเน็ตงดการจำหน่ายน้ำมันเพราะหากฝ่ายไทยยังคงมีมาตรการนี้อยู่ทำให้ประชาชนในเมืองชเวโกโกเดือดร้อนเพื่อกดดันให้ผู้นำ BGF กวาดล้างขบวนการทุนจีนเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2568 พลโททักษิณ สิริสิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศและคณาจารย์พร้อมด้วยนักศึกษาวปอ.รุ่นที่ 67 จึงได้ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยรับทราบข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจและผู้ประกอบการเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนโดยมีแนวทางแก้ไขเพิ่มเติมเพราะเป็นการใช้ยุทธวิธีตัดเน็ตตัดไฟงดการจำหน่ายน้ำมันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากนักดังนั้นควรมีมาตรการระดับชาติคือหารือความร่วมมือ3ประเทศในการแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยเฉพาะความร่วมมือกับกองกำลัง BGF และเมียนมาในการไม่ปล่อยให้พื้นที่นี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก อีกทั้งในพื้นที่ฝั่งไทยต้องเร่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนมาร่วมทำงานในเชิงลึกเป็นตาสับปะรดทำงานบูรณาการกับรัฐบาลร่วมแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติจากกลุ่มจีนเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไปโดยในเรื่องนี้คณะนักศึกษาวปอ.รุ่นที่ 67 จะมีการระดมความคิดเห็นเพื่อหาทางออกและเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวและยั่งยืนร่วมกับรัฐบาลต่อไป
แล้วสวปอเราเนี่ยเราลงพื้นที่มาก็คือต้องมารับทราบปัญหามาเห็นด้วยตัวเอง สิ่งที่เราจะช่วยได้คือหนึ่งการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในการที่จะแก้ปัญหา การให้กำลังใจ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นภารกิจหลักของวปอเลยก็คือเราก็ต้องช่วยกันคิดหาทางว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเราต้องร่วมมือกับฝั่งนู้นเลย เขาจะต้องเอ็กซเรย์ตรวจสอบให้เราว่าเรื่องของแก๊ง call center scammer หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยจะต้องไม่มีในฝั่งนู้น อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เกิดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับทางฝั่งนู้นด้วย
ในฐานะที่เป็นนักศึกษาวปเนี่ยเราก็มารับฟังปัญหาความท้าทายแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วเราก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปร่วมกันกับนักศึกษาวปอเนี่ยช่วยกันตกผลึกคิดเป็นแนวทางเชิงบูรณาการนะครับว่ามีสิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว เราก็จะสนับสนุนส่งเสริม
ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นชเวงโกโกนะคะประเทศเมียนมาซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งเพาะอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็ทำลายความมั่นคงของประเทศ เมืองถ้ามันสร้างขึ้นแล้วเติบโตมาขนาดนี้ คุณลองคิดดูนะคะ call center มันจะอยู่คงทนยาวนานขนาดไหน หมายเลขโทรศัพท์ต่างๆ ที่เรา register โดนขายมาให้กับกลุ่มจีนเทาที่นี่ แล้วพวกนี้นะคะก็ไปหลอกลวงประชาชนให้มาอยู่ในเครือข่ายมาทำงาน แล้วก็ไปหลอกเราอีกทอดหนึ่งในหลาย ๆ ประเทศวันนี้พวกเราวป67ได้เห็นภาพแล้วนะคะเมืองเติบโตมากขึ้น เราจะทำยังไงจะคิดแผนยังไงเพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็หาแนวทางแก้ไขกับรัฐบาลต่อไปนะคะ
พบกับรายการ Triple M Magazine Onair รายการที่มุ่งเน้นเมกะเทรนด์ของโลก สร้างความยั่งยืน ดำเนินรายการโดยกิติภาอินทรผล แจ็คสุพนันท์ฤทธิ์มนตรี
รัฐบาลก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายเพื่อจะรองรับภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น
เราอยากที่จะเห็นทุกๆคนนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศชาติ
ซีเกมปีหน้าที่จะมีขึ้นเนี่ยแผนในการที่จะจัดงานเปิดงานปิดแบบค่อนข้างที่จะเป็น sustainable
เรามีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องส่งเสริมและรักษาประเพณีวัฒนธรรม
นี่เป็นน้ำใจในประชาชนคนไทยเรา นี่คือเป็นพลังสำคัญยิ่ง
เราเอาหลักสูตรนี้มา apply เอาเป็นข้อปฏิบัติให้กับพี่น้องประชาชนที่จะปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้
ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5
สนับสนุนโดยชีวิตติดสมาร์ทด้วย MEA Smart Life
กลับเข้าสู่รายการ Triple A Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้
รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสัมมนาวิชาการของนักศึกษาวปอรุ่นที่ 67 โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธ์มาเป็นผู้บรรยายในหัวข้อ เส้นทางในการสร้างเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกๆคน
ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นักศึกษาวปอรุ่นที่ 67 เข้ารับฟังการบรรยายในหัวข้อ เส้นทางในการสร้างเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธ์มาเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้สำหรับการบรรยายในครั้งนี้ เป็นการวางแผนพัฒนากรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน โดยมีทีมงานที่พร้อมพัฒนาเพื่อสิ่งแวดล้อมดี เศรษฐกิจดี เดินทางดี สุขภาพดี โครงสร้างดี โดยหวังให้มีการบูรณาการร่วมกันหลายฝ่าย เพื่อมีการแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น
ก็หัวข้อเส้นทางในการสร้างเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน นั้นจุดเริ่มต้นเลยนะของผมก็ตอนนั้นก็คือ ว่ามีเลือกตั้งใหญ่ผมก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมแล้วก็พอเลือกตั้งใหญ่เสร็จปุ๊บก็คิดว่าเขาจะมีเลือกตั้งผู้ว่ากทมใกล้ๆเฮ้ยเราก็ลองลงผู้ว่าแล้วกันถ้าลงผู้ว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยมาเป็นไปทำงานเอกชนต่อก็เริ่มจากหาคนก่อนหาทีมงานเปิดตัวที่คลองเตยนะ แล้วก็จนกระทั่งมาถึงเลือกตั้งผู้ว่านี่ พอเราเลือกตั้งตอนนั้นพอเราชนะแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับทีมงานมา reflect ว่าสิ่งที่เราทำไปช่วงเลือกตั้งอ่ะมีอะไรมันมี3คำถามอ่ะที่เราถามทีมงานเสมอเลยและ3คำถามนี้ผมว่าหัวใจเลยในการที่เราประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งได้ คำถามแรกเลยผมว่าต้องถามตัวเองตลอดนะว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องที่เราทำดีพอหรือยังเพราะฉะนั้นผมว่าหัวใจของผู้บริหารคือต้องหาความรู้ให้มากที่สุดเลยถ้าไม่พอต้องไปหาความรู้ข้างนอกถูกไหมว่ากทมมีผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะเลยมีทั้งผู้เชี่ยวชาญเรื่องคลองเรื่องชุมชนเรื่องสิ่งแวดล้อมหัวใจคือต้องหาแนวร่วมถูกไหมไม่มีทางที่จะเก่งคนเดียวได้เรื่องที่สองนี่มาที่ตื่นมาต้องถามคนนี้ตลอดถูกไหมว่า สิ่งที่เราทำมันยังเกี่ยวกับโลกไหมโลกมันเปลี่ยนเร็วใช่ไหมดิจิตอลเปลี่ยนเร็วมากมีทั้ง AI ต่างๆมาเพราะฉะนั้นเราสามารถล้าสมัยได้เร็วมากเลย มันถามว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงผมเชื่อว่ามันเริ่มที่จิตใจเราก่อนเลยว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะถูกไหมทุกอย่างการกระทำมามันขึ้นกับใจที่เกิดความคิดเราถ้าเราจะเปลี่ยนความคิดไม่ได้ เราไม่ทางมีความก้าวหน้าในชีวิตหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราอยากจะเปลี่ยนเมืองให้ดีขึ้นไม่ใช่เปลี่ยนที่การกระทำต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อนอันที่สามสำคัญมากเลยยังสนุกอยู่ไหมกับสิ่งที่ทำ ผมว่าหลายคนอาจจะเริ่มเบื่องานที่ทำนะเมื่อไหร่ก็เราเบื่อแล้วสัญญาณอันตรายแล้วนั้นในเวลาห้องที่ผมหาเสียงผมจะเขียนตัวหนังสือเริ่มเลยว่าสนุก ขอให้สนุกกับสิ่งที่ทำนะก็ต้องพยายามหาอะไรให้มันมีชีวิตชีวากระตุ้นนะเรามีทีมงานมี นักดนตรีมีมาแรปนโยบายเราเพื่อให้มีความสนุกแล้วก็คนอยากจะมาร่วมงานความสนุกมันแฝงไปกับเนื้องานได้อย่างผมตอนเช้าผมจะวิ่งใช่ไหมผมจะวิ่งไปทำงานตอนนี้เจอคนกลางถนนเจอชาวบ้านคุยเขาปัญหาอยากเห็นชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ลงพื้นที่ได้เยอะถามเขาปัญหาคืออะไรทำให้เรายังมีกำลังใจในการทำงานอยู่นะครับมันก็อันหนึ่งที่เราพยายามประยุกต์การทำงานเรื่องต่อมาเป็นเรื่องการพัฒนาเมืองใช่ไหมเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยกรุงเทพปัญหาคืออะไรอ่ะนี่diagnosis ก่อนนะ1กับ98อันนี้เป็นคือตัวเลขที่สำคัญมากกรุงเทพเลยเบอร์หนึ่งกรุงเทพคือเรา มีคนมาเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะแต่98เนี่ยเราเป็นเมืองน่าอยู่จาก140เมืองทั่วโลกนั่นกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวแต่ไม่น่าอยู่คนอยากมาเที่ยวตื่นเต้นมีหาบเร่แผงลอยกินกันได้ทั้งคืนแต่ว่าเราเป็น low productivity และเนี่ยเราจะอยู่รอดไม่ได้ผมเรื่องที่สำคัญนะเรื่องทำไงให้กรุงเทพมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กรุงเทพมี productivity ที่ดีนั่นผมว่านั่นคือที่เราวิเคราะห์ว่าปัญหาเป็นเรื่องนี้แหละเรื่อง livability กับเรื่อง productivity มันก็เป็นมาถึงเป็น vision ของกรุงเทพใช่ไหมกรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนทั้งคนจนคนรวยคนพิการคนแก่เด็กอันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมันก็เริ่มจากวิเคราะห์ใช่ไหมเราก็มี9นโยบายหลักก็ครบของด้านสิ่งแวดล้อมสุขภาพเดินทางมันกทมรับผิดชอบหลายด้านเลยนะครับแต่เราครอบคลุมหมดเลยเพราะฉะนั้น step ที่2คือการพัฒนานโยบายแล้วก็มี9ด้าน 9D นโยบายหลักแล้วพอไปถึง action plan ทำไงเรามาวิเคราะห์ปัญหาของกรุงเทพนะก็มีทั้งเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอยถูกไหมแต่เส้นเลือดฝอยก็สำคัญไม่แพ้กันนะนั้นเราก็มีแนวคิดในการปรับปรุงเส้นเลือดฝอยให้ดีขึ้นให้คนเดินทางได้สะดวกขึ้นจากรถไฟฟ้าหรือสวนเรามีสวนเบญจกิติสวนลุมถามว่าใครมาสวนนี้ตอนเช้าได้ก็คนที่อยู่แถวนั้นใช่ไหมคนอยู่คอนโดคนขับรถมามันต้องทำสวนใกล้บ้านสวน15นาทีให้ดีขึ้นนะมันต้องมีสวนอีก500แห่งกระจายทั่วกรุงเทพเลยให้ทุกคนเดินจากบ้านไป15นาทีถึงสวนพวกนี้ได้อันนี้คือสิ่งที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือว่า น้ำท่วมถูกไหมเรามีอุโมงค์ยักษ์นะแต่เรามีท่อระบายน้ำ 6,000 กิโลเมตรที่ไม่เคยลอกนั้น 6,000 กิโลเมตรเนี่ยต้องลอกทำไมงั้นน้ำมันไม่ถึงเส้นเลือดใหญ่นั่นคือนโยบายที่เราต้องคิดว่าทำเส้นเลือดฝอยยังไงให้ดีมันตอนนี้เราเห็นว่านักโทษผมว่าเกือบทุกเรือนจำเราชวนมาลอกท่อในกรุงเทพแล้วก็ลอกทั้งปีนะตอนนี้ก็เริ่มมกราคมกุมภาก็เริ่มลอกละเพื่อทะลวงเส้นเลือดฝอยให้น้ำไปเส้นเลือดใหญ่ได้จากนั้นเนี่ยพอเราวิเคราะห์ปัญหาใช่ไหมเรามีการที่บางทีเราก็มาคิด action plan 226 แผนแล้วก็เริ่มทำพอเรามีแผนนี้ปุ๊บเนี่ยเจ้าที่กทม 80,000 คนตื่นมาทุกเช้ารู้แล้วต้องทำอะไรเพราะเรามีแผนให้เขาทำแต่เรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายแล้วแต่อย่างที่บอกว่า อะไรคือใบขับขี่หรือใบอนุญาตในการเป็นผู้นำผมเชื่อว่า ความไว้วางใจเนาะว่าเรื่อง trust นี่แหละคือสิ่งที่ต้องรักษาทั้งชีวิตเลยเพราะว่ามันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดเลย ultimate human currency เลยและผมเชื่อว่า trust นี่คือ license to lead เลยคือการอนุญาตการเป็นผู้นำไม่ว่าเราจะโปรโมทใครก็ตามเราจะให้ทีมงานเราเลือกตำแหน่งเนี่ยเราก็จะเอาคนที่เราไว้ใจประชาชนเลือกเรามาเป็นผู้ว่าเขาไว้ใจเราและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียความไว้วางใจไปเนี่ยเราต้องรีบแก้ไขมันเลยแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ต่างกันแต่ว่าผมว่ามีอาจจะมี6เรื่องมั้ง empathy อ่ะคือเรื่องเข้าใจจิตใจเขาประชาชนเราลงเข้าไปถึงเขาไหมเราลงไปหาเขาไหมเราทำอย่างที่พูดไหมถูกไหมเราบอกให้ไม่ทุจริตคอร์รัปชันเราทำอย่างนั้นไหมเราบอกให้ยุติธรรมเราแต่งตั้งทีมงานยุติธรรมไหมมันหัวหน้าต้อง walk the talk อ่ะทำอย่างที่พูดต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบเก่งคนเดียวถ้าเราผิดต้องยอมรับแล้วก็รีบแก้ไขใช่ไหมต้องยุติธรรมโปร่งใส การแต่งตั้งต่างๆ แล้วก็ผมว่ากระจายอำนาจแล้วก็สร้างความไว้วางใจ ถ้าเราต้องการให้คนอื่น trust เราอะเราต้องไว้ใจคนอื่นด้วย มันเป็นการตอบแทนอะผมว่ากลับมาตัวอย่างที่ทำมาผมว่า Traffy Fondue เนี่ยผมว่านี่คือเครื่องมือสร้างความไว้วางใจเลยผมก็บอกทีมงานเสมอเลยว่าไอ้คนที่เขาด่ามา800,000เรื่องนี่นะมันคือแสดงว่าประชาชนเขาไว้ใจเรา ถ้าเขาไม่ไว้ใจเราเนี่ยเขาไม่ยกโทรศัพท์800,000หนถ่ายรูปแล้วเขียนมาหรอกเขาไว้ใจว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขาผมว่ามันเริ่มสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพราะนี่คือตัวอย่างของการสร้าง trust ด้วยใช้เทคโนโลยี สุดท้ายเป็นแนวร่วมและทำงานด้วยกัน
ก็วันนี้มีโอกาสดีได้ฟังท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับเล่าถึงเรื่องกรุงเทพเมืองที่น่าอยู่ อันแรกคือทักษะของความเป็นผู้นำนะครับว่าต้องมียังไงบ้างท่านพูดถึงเรื่องความไว้วางใจ trust ต่างๆ ที่จะต้องสร้าง แล้วก็เรื่องที่2แน่นอนท่านก็พูดถึงแผนงานที่จะสร้างให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้น ซึ่งผมคิดว่าทักษะของการเป็นผู้นำที่ท่านมีทำให้กรุงเทพมหานครทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถไปสู่การเป้าหมายของการเป็นเมืองที่น่าอยู่ได้ดีขึ้น
สิ่งหนึ่งที่เห็นวันนี้เนี่ยโดดเด่นคือว่าท่านจะมีการทำงานเป็นทีม มีการรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนในทีม แล้วก็ปรับการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผมว่าจุดเด่นก็คือการสื่อสารกับประชาชน ซึ่งทำได้ดีครับ
จริงๆแล้วหัวใจคือต้องมียุทธศาสตร์อะว่าเราอยากให้เมืองเป็นอะไร แล้วก็มี action plan ที่ชัดเจน ทีมงานจะได้ทำงานได้ มันก็เริ่มจากการวิเคราะห์สภาพเมือง การมีนโยบายคร่าวๆ แล้วก็ทำ action plan ผมว่าเมืองก็ต้องการความร่วมมือจากทุกคนนะครับ ก็ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือนะ เราก็พยายามฟังปัญหาอะไรที่ทำให้ดีขึ้นได้ก็ต้องทำผมว่าก็เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วว่าเราอาสามาดิไม่ได้ใครบังคับให้เรามาเป็นผู้ว่านั้นเราก็ต้องยอมรับปัญหาแล้วก็พยายามทำให้ดี
MEA Smart Life แอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้า สะดวก smart ง่ายๆ จนต้องยิ้มออกมา ใช้มือถือแจ้งไฟฟ้าขัดข้อง เพียง 2 คลิก smart ตามติดสถานะงานบริการ เช็คเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าปีที่ผ่านมา smart จ่ายได้ง่ายๆ ผ่าน MEA Smart Life ชีวิตติด smart ด้วย MEA Smart Life จากการไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะ
และในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้านครหลวงมาฝากกันค่ะ การไฟฟ้านครหลวงยกระดับขั้นกว่าของการบริการด้วย MEA e-Service บริการออนไลน์ด้านระบบไฟฟ้าครบวงจรตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ครบทุกงานบริการด้านไฟฟ้า ขอใช้ไฟฟ้าใหม่ ตรวจสอบประวัติการใช้ไฟฟ้า บริการรับชำระเงิน ติดตามงานบริการ MEA Point MEA e-bill และอื่นๆ เพียงแค่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนตามขั้นตอนดังนี้ 1. เข้าเว็บไซต์ www.meaeservice.mea.or.th 2. ไปที่สมัครใช้งาน 3. คลิกเพื่อเลือกให้ความยินยอมเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล 4. ยืนยันตัวตนด้วย 3 ขั้นตอนจนสำเร็จ MEA ในฐานะหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ให้ความสำคัญในการยกระดับงานบริการ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองมหานคร พร้อมให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางของโซเชียลมีเดีย MEA ต่อไปนะคะ
เอาละค่ะในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะ ไปสัมภาษณ์ประธานวิสาหกิจชุมชน My House ค่ะ ซึ่งมีการรวมกลุ่มกันทำผ้ามัดย้อมเป็น Eco Print ค่ะ แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นกระเป๋า ผ้าพันคอพวงกุญแจ มีเทคนิคอะไร ซึ่งสามารถที่จะทำให้ Eco Print นี้สร้างรายได้บ้าง แล้วก็ยึดหลักความพอเพียงตรงไหน ถึงทำให้กลุ่มของเขานั้นเติบโต แล้วก็มีความสุขไปติดตามชมกันค่ะ
วิสาหกิจชุมชนของเราผลิตสินค้าเป็นพวกมัดย้อม แปรรูปนะคะ eco print นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างที่เราทำการมัดย้อมแปรรูป สมมติว่าเราจะทำกระเป๋าหนึ่งใบ เราก็ต้องให้ท่านรองประธานเนี่ยท่านจะเก่งเรื่องนี้ เพราะว่าท่านจบด้านนี้มาด้านดีไซน์ ก็จะทำ pattern ออกมาให้ พอทำ pattern ออกมาให้ เราก็จะตัดผ้าให้มากกว่า pattern แล้วเราก็เอาไปมัดย้อมเป็นลวดลายต่างๆ แล้วเราก็เอามาแปรรูปเป็นรูปกระเป๋าเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลามีงานประจำปีเราก็จะไปออกงานตามมัสยิด เราก็จะให้กลุ่มเราเนี่ยแหละค่ะ ไปคิดเป็นราคาส่งให้กับกลุ่มสตรี พอเวลาขายได้ในราคาที่เขาบวกกำไรไปนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ เอากำไรส่วนนั้นให้กลุ่มสตรีเรา เพื่อที่จะให้กลุ่มสตรีเนี่ยมีรายได้จากการที่ได้ขายสินค้าตรงนี้ด้วย หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านรัชกาลที่ 9เรานำมาใช้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ากลุ่มของเราเราจะไม่กู้ยืมเงิน เราใช้ทุนของพวกเรากันเองคนละพันเริ่มทำทีละนิดทีละนิดขึ้นมาจนกระทั่งเรามีเงินได้เยอะเราก็ขยายออกไปค่ะทำแบบพอเพียงเลยนำเศรษฐกิจท่านมาใช้เลยไม่ให้เป็นหนี้แล้วก็เวลามีอบรมเกี่ยวกับงานย้อมหรืองาน eco print เราต้องส่งสมาชิกออกไป เพื่อให้เขาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วเราก็เอาเข้ามาปรับใช้ ส่วนในสังคมและชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในชุมชนถ้ามีใครสนใจนะคะอยากเรียนอยากรู้เข้ามาได้เราทางพี่ใหญ่และจุมลิจะสอนให้เขาฟรีค่ะ
ตรงเนี้ยที่ภูมิใจมีความภูมิใจเลยก็คือเราได้ออกไปสอนชุมชนเราแล้วทุกคนได้ความรู้จากเราไปแล้วก็ไปทำไปขายได้อะไรได้มีคนสั่ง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 มาตลอดบางคนเขาเป็นซึมเศร้าไงนักเรียนบางคนเป็นซึมเศร้านะเขาได้ทำทางนี้แล้วเขาก็มีชีวิตมีโลกแห่งการเข้ามาอยู่ปัจจุบันได้อยู่กับครอบครัวได้สบายถึงไม่เก็บตัวไงถึงเขาไม่ได้ขายแต่ก็ย้อมผ้าให้เสื้อผ้าเก่าๆของสามีของลูกเขาได้กลับมาใส่ดังเดิม
การที่เราทำงานตรงนี้เราได้อะไรหนึ่งเราได้ตัวเราเองเราป้องกันตัวเราเองจากโรคซึมเศร้าสองเราได้เพื่อนใหม่ๆการที่เราได้ออกไปสอนให้กับชุมชนมันไม่ได้แค่ชุมชนเรามันหลายๆชุมชนที่เราไปเราก็ได้เพื่อนใหม่แล้วเราจะไปช่วยผู้ที่สูงอายุเนี่ยค่ะให้เขามีอาชีพแล้วเขาก็ไม่เหงาเพราะคนที่สูงอายุทุกวันนี้อยู่บ้านเฉยๆภาระที่ตามมาก็คือลูกหลานต้องเข้ามาดูแลแต่กิจกรรมพวกนี้มันช่วยผู้สูงอายุ1มีรายได้2มีความเพลิดเพลิน3ได้สังคมจากการอยู่ร่วมกันนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ